ฟาร์มเทียน เบื่อขี้เกียจส่งใส่ใจให้เพื่อน เบื่อขี้เกียจหน้าตาหล่อเกินไป <sighs> เบื่อหน้าเพื่อนอะคุณรู้สึกแบบนี้ใช่มือไร ขอนำเสนอ กิจกรรมทำในยามเบื่อ
สุโกย
ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คงมีปัญหาเดียวกับผมนั่นก็คือ
หน้าตาดี
จนเพื่อนไม่คบ
จนเป็นสาเหตุทำให้ผมเบื่อความหล่อของตัวเอง เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหายไปจากเกมสกายกว่า 3 เดือน ใครที่มีปัญหาเดียวกับผม ผมก็แนะนำให้คุณลดความหล่อของตัวเอง ใครที่หล่อเกินไปแบบผมก็ลองลดความหล่อดูบ้าง เพราะไม่งั้นคุณอาจจะเบื่อและหมดไฟความหล่อของตัวเองได้ และถ้าเกิดว่าใครยังเบื่ออีก ผมขอแนะนำอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ ฝึกเพลงธรณีกันแสง เพลงนี้มีประโยชน์มาก สามารถใช้แกล้งเพื่อนก็ได้ อย่างเช่นเราเห็นเพื่อนนอนหลับอยู่ก็ เอาล่ะทุกคนนะขอไว้อะไรให้กับคนที่หลับด้วยนะครับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี ประเด็นที่ผมอยากนำเสนอเลยก็คือเพลงธรณีกันแสงเนี่ยสามารถหาเพื่อนคนไทยได้ เวลาเราเล่นเพลงเนี่ยคนที่ได้ยินเพลงจะเข้ามาหาเราซึ่งจะดึงดูดคนไทยมากกว่าปกติแน่นอน โอเคถ้าเกิดคุณเรียกผมมิสเตอร์ไนท์ผมจะให้คุณ10,000เยนนี่คือคนไทยที่ผมได้จากการเล่นเพลงธรณีกันแสงนะครับ ผมโอเค มาดูอีกคนหนึ่งเขาเรืองแสงด้วยพระเจ้า ข่าวข้นคนชนสกาย ตอนนี้มีข่าวประเด็นร้อนมากๆเลยนะครับ มีเด็กไทยหายตัวในเกมสกายนะครับ ไปดูภาพเหตุการณ์กัน โอเค มาดูอีกคนหนึ่งเขาเรืองแสงด้วยพระเจ้า ก็นั่นแหละครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆ มาดูความรู้สึกของคนที่อยู่ในเหตุการณ์กันครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ลมแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมกินอาหารให้ครบ5หมู่ก่อนออกจากบ้านจะช่วยได้เยอะมากๆเลย และสำหรับน้องคนนั้นที่หายไปก็ขอให้มาคอมเมนต์เปิดเผยตัวตนด้วยนะครับ เขาหากันพลิกแผ่นดินแล้ว